พอดีว่าซื้อหอยดองจากแม่กลองมาเยอะ เริ่มกินไม่ทันแล้ว ก็เลยเอามาทำเมนู หลนหอยดอง ได้สูตรมาจากนิตยสารแม่บ้าน เล่มที่ 133 ปีพ.ศ. 2526 เป็นเมนูที่ทำง่ายและอร่อยมาก จะมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ใส่พริกชี้ฟ้า เกลือป่น ลงในครก โขลกพอหยาบ ใส่หอมแดงโขลกต่อให้ละเอียด ใส่หัวกะทิลงในกระทะ เคี่ยวให้แตกมัน ใส่ส่วนผสมที่โขลกไว้ผัดให้หอม และมีน้ำมันสีแดงลอยขึ้นมา ใส่หางกะทิคนให้เข้ากัน พอเดือดใส่หมูสับ กุ้งสับ หอยแมลงภู่ดอง คนให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ เกลือป่น พอเดือดอีกครั้งใส่ไข่ไก่ลงไปให้เป็นสาย ใส่ตะไคร้ หอมแดง พริกชี้ฟ้า ใบมะกรูด คนให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จ ถ้านึกไม่ออกว่าจะนำหอยดองไปทำเมนูอะไรดี นอกจากยำหรือส้มตำ ก็ลองนำมาทำเป็นหลนดูนะคะ เป็นเมนูที่ครบรสทั้งเค็ม เปรี้ยวหวาน หอมกะทิและสมุนไพร ทั้งอร่อยและได้ประโยชน์ด้วยค่ะ